วันนี้ก็เป็น เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะทำวัดเช้าเนาะ เราก็ มาฟัง ธรรมะแบบง่ายๆซึ่ง ก็ สบายๆคือลักษณะของผู้นำ คนยังไม่เข้าใจว่าผู้นำเป็นอย่างไร นะ ก็จะอธิบายคำว่าผู้นำ ให้พวกเราฟัง พอเป็นสังเขป คำว่าผู้นำ คือผู้ที่ทำก่อน นะผู้ที่ทำก่อนเรียกว่าผู้นำเพราะฉะนั้น การที่จะเป็นผู้นำนะ นะ ถ้าลักษณะ ของพระพุทธเจ้าของเราหรือว่าชาวพุทธที่แท้จริง คือต้องนำด้วยปัญญา นะการที่จะนำด้วยปัญญานั่นนะ นะมันต้องศึกษาต้องค้นคว้า ต้องปฏิบัติ ต้องเทียบกรรมตัวเอง ต้องเป็นผู้ที่มหามีมหาเมตตาสูงสุดมหากรุณาสูงสุด คือเป็นพุทธะ พุทธะ เป็นผู้ที่มีปัญญาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นำแบบพุทธะ คือนำด้วยปัญญารู้จริงเห็นจริง นำทุกอย่างด้วยความสัตย์จริงนะทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ต่อมหาชน นี่คือคือการที่จะเป็นผู้นำได้ ผู้นำที่ดีก็เริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาสกิทาอนาคาถึง เป็น พระอรหันต์ นี่เราก็เรียกว่าผู้นำที่ที่ดีนำด้วยปัญญา ทำไมถึงบอกว่า ผู้นำด้วยปัญญานั่น ก็เพราะว่าพระโสดาบันเนี่ยคือผู้ที่เริ่มต้นในการสร้างสมบารมี ถึงจะเป็นผู้นำที่ดีได้ การสร้างสมบารมีก็คือการสร้าง ความดีทุกรูปแบบ เพื่อบ่มบารมีของตัวเองให้สูงยิ่งขึ้นไป ยิ่งสูงเท่าไหร่นะ ยิ่งเป็นสกิทาคาอนาคา เอ่อเป็นพระอรหันต์ คือกิเลสตัณหา น้อย <coughs> พอกิเลสตัณหาน้อย เอ่อแล้วหันมาสร้างคุณงามความดีเพื่อพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศพัฒนาโลก นะการมอง เอ่อความเป็นธรรม มันก็จะต่างกัน นะ เพราะฉะนั้นชาวพุทธ ต้องต้องเข้าใจ นะยิ่งเราปฏิบัติธรรมมาก เห็นธรรมมากเข้าใจในธรรมมากยิ่งขึ้น นะ ความเบาความสบายหรือว่า กิเลสตัณหาน้อยลง เอ่อมันก็ทำให้เราเห็นความจริงทั้งหมดนะว่าเราจะนำยังไง นะการนำสังคม ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันต้องทำแล้วก็ทำด้วยปัญญาล้วนๆถ้าเรานำด้วยตัณหา มันก็จะมีแต่ปัญหาตลอดเวลาซึ่งทุกวันนี้นี่ ผู้นำของเรา ยัง ยังขาดซึ่งปัญญาที่แท้จริง ทั่วโลก ก็ล้วนแต่นำด้วยตัณหา อำนาจ บาดใหญ่ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ตลอดเวลาก็เรียกว่านำลักษณะของพญามาร นะเพราะว่าผู้นำมีอยู่สองรูปแบบ อืมหนึ่งนำด้วยปัญญา สองนำด้วยตัณหา ถ้านำด้วยปัญญาก็คือเหมือนพุทธะทั้งหลาย นะที่ เห็นความจริงทั้งหมด แล้วก็ ก่อเกิดการพัฒนาที่แท้จริง เพราะว่า บุคคลที่เกิดปัญญาแล้วนี่ ก็จะพัฒนาสังคมไปด้วยความเป็นธรรมด้วยความเป็นกลาง เพราะฉะนั้นคนทั่วโลก ก็ได้รับอานิสงส์ ได้รับความร่มเย็นเสมอภาคกัน นะจะนำไปสู่สันติสุขนะ เกิดสันติภาพกันทั่วโลก นะคือจะไม่เบียดเบียนกัน จะไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนี่คือเรียกว่าลักษณะ นำด้วยปัญญา ถ้านำด้วยตัณหา ก็จะ เราก็เห็นชัดเจนนะทุกวันนี้ ผู้นำของเราเนี่ยนำด้วยตัณหาล้วนๆเลย ขาดซึ่งปัญญาที่แท้จริง เพราะการนำด้วยตัณหานี่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เป็นอวิชชาที่ครอบงำผู้นำอยู่ ทั่วโลกเลย เนี่ยทั่วโลกนะเพราะว่า ทั่วโลกทุกประเทศเนี่ย ล้วนแต่แสวงหาอำนาจ ถึงได้สร้าง ความวิบัติเกิดขึ้นทั่วโลก สร้างอาวุธสงครามสร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นมา แข่งขันกัน หา ผลประโยชน์ใส่ตัวเอง กันทั่วโลก นี่คือผู้นำที่ นำด้วยตัณหา ก็นำมาซึ่งการเบียดเบียน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ผู้นำด้วยตัณหาเนี่ย การนำของผู้นำที่มีตัณหาครอบงำหรือว่าหวังอำนาจ ก็ต้องส่งเสริม หรือว่าทำให้ผู้ตามนั้น ได้ซึ่งปัญญา เออพวกเราต้องมองให้ดีนะ ผู้ที่แสวงหาอำนาจบาดใหญ่จริงๆลักษณะของพญามารนะซึ่งทุกวันนี้เป็นเช่นนั้น คือต้องการปิดหูปิดตา ให้ประชาชนนี่รู้น้อย ได้ปัญญา จะได้นำได้สะดวก เออ พูดอะไรก็ต้องเชื่อใช้หลักของความเชื่อ พูดให้ประชาชน พูดให้ผู้ตามเชื่อ ยังไงก็ได้ถ้าผู้ตามเชื่อ แล้วมันปกครองง่าย อันนั้นคือผู้นำด้วยตัณหา ผู้นำที่ยังไม่เกิดปัญญา นะถ้าไม่เชื่อ บางกลุ่มนะ ก็ จะใช้อาวุธ หรือว่าใช้ความรุนแรงใช้อำนาจ ข่มขู่ อันนี้ผู้นำ ลักษณะของตัณหาล้วนๆคือหนึ่งพูดให้เชื่อ อย่างเช่นการเชื่อพระเจ้า เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อฤทธิเดช ให้ผู้ตามนั้นได้กลัว ตัวเองจะได้ปกครองได้ง่ายขึ้น ใช้อำนาจ นี่ก็เรียกว่านำด้วยตัณหานำด้วยอวิชชา การพัฒนาสังคมก็ไปตามตัณหาของตัวเอง นี่ก็เรียกว่าผู้นำแบบอวิชชาผู้นำแบบพยามาร นะแม้แต่ ที่เรา เอ่อ จะใช้หลักเมตตาก็จริง แต่แฝงไว้ด้วยตัณหาของเอง มันนำมาซึ่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น นะนำมาซึ่งการขัดแย้ง เออ มันจะขัดแย้งตลอดเวลา เออเพราะว่า ผู้นำนั้น ไม่มีปัญญา ถึงจะใช้หลักเมตตาก็จริง แต่นำมาซึ่ง ความขัดแย้งแข่งแย่ง คือไม่รู้จักธรรมะ ไม่เข้าใจธรรมะ นะไม่เห็นธรรมะที่แท้จริง นะก็จะมองเข้าข้างตัวเองเสมอ ว่าทุกคนต้องเสมอภาคกัน นะด้วยการประท้วง นะ ที่จริงแล้วมันจะเสมอภาคกันทุกคนนะมันต้องเกิดปัญญาเท่าเทียมกันถึงจะเสมอภาคกันได้ นะ ส่วนผู้นำที่ ที่แสวงหาอำนาจ ที่ขาดความเมตตา ก็จะใช้พวกอาวุธ ใช้ความรุนแรง นี่เหมือนเจ้าพ่อทั้งหลาย คือก็มีหลายประเทศ ที่นำแบบนั้นเป็นผู้นำแบบนั้น ใช้หลักความเชื่อ นะ หลักความเชื่ออย่างเช่นพระเชื่อพระเจ้าต้องแบบเดียวกัน ต้องเชื่อฉันต้องฟังฉัน ผู้นำ แบบเดียว นะฉันพูดอะไรต้องเชื่อต้องฟังต้องเคารพ อันนี้เราผู้นำแบบ อวิชชา หรือว่าผู้นำแบบพยามาร นะ แต่ถ้าหลักของผู้นำแบบพุทธะ ก็คือนำด้วยปัญญา สร้างคนทั้งหลายให้เกิดปัญญา คือการพัฒนาแบบพุทธะนั้นหรือว่านำด้วยปัญญานั้นน่ะ เราต้องมองว่าถ้าทุกคนเกิดปัญญาเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะ รู้จักหน้าที่ของเรา รู้จักบทบาท ความจริงทั้งหมดมันเป็นอย่างไร เกิดปัญญารู้เท่าทันตามความเป็นจริงที่มีอยู่เป็นอยู่เช่นนั้น แล้วต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ นะนี่คือหลักของประชาธิปไตยที่แท้จริงหลักการนำ แบบพุทธะคือความเสมอภาคกัน ทีนี้ลักษณะการนำเนี่ย ก็ต่างฝ่ายนะที่ที่มีปัญญา นะ ถ้าต่างฝ่ายต่างมีปัญญาแล้วนี่ผู้ตามก็มีปัญญา ผู้นำสูงสุดก็มีปัญญา การการนำนั้นมันก็จะนำ ตามหน้าที่ เนี่ย ตามบทบาทตามหน้าที่ที่มีเขาเรียกว่าตามธรรมะ อย่างเช่น เหมือนพลังงานทั้งหมดเนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยแม้แต่สมมุติของเราที่มีอยู่นี่แหละ อย่างเช่นพวกพรหมเทพเทพทั้งหลาย เขาก็จะมีชั้นมีวรรณะของเขา อย่างเช่นสถาบันของเราเนี่ยหรือประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีที่สุด คือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นประมุขของชาติ การนำของพระองค์ก็มีความมหาเมตตาสูงสุด มหากรุณาสูงสุดต่อพระสงฆ์นิกรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่านำด้วยปัญญา นะก็จะเห็น ความเดือดร้อนของประชาชน นะก็จะแบ่งกันทำตามหน้าที่ นะ มีนายก มีรัฐมนตรีต่างๆที่จะคอยหน้าที่ทำหน้าที่ตาม ลำดับชั้น ตามกระทรวงตามทบวงกรมต่างๆแล้วประชาชนทั้งหลายอ่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองที่มีที่เป็น นี่คือหลักประชาชนต้องเข้าใจว่า บทบาทหน้าที่ของเรานั้นทำอะไร ถ้าสร้างคนให้เข้าใจหลักของประชาธิปไตยที่แท้จริง นะมันก็สมบูรณ์แบบนะนี่คือนำด้วย นำด้วยธรรมะนำด้วยปัญญา คือทุกคนมีปัญญารู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรสมควรทำอะไร มีสิทธิและเสรีภาพ ขนาดไหน ไม่มีการก้าวก่ายหน้าที่กัน เราปกครองแต่ละชั้น อย่างเช่น ผู้นำชุมชน แม้แต่ผู้นำครอบครัว นะพ่อบ้านนี่ต้องทำอะไร นี่ ลูกบ้านต้องทำอะไร เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ย ครอบครัวเราเนี่ย พ่อแม่ลูกต้องทำอะไร มีหน้าที่ที่ต่างกันอยู่แล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าทำตามหน้าที่ ผู้นำที่เป็นพ่อ ผู้นำที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำที่เป็นกำนันเป็นนายอำเภอ เป็นผู้ว่า นี่คือผู้นำที่แต่ละภาคส่วน นะ แต่ละองค์กร ย่อย นะ ถ้าทุกคนเห็นทำหน้าที่อย่างนี้ เขาก็จะพัฒนา สังคมได้ดียิ่งขึ้น ส่วนผู้ตามนั้นก็บทรู้บทบาทเขาเรียกว่าผู้ตามก็มีปัญญา รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองต้องทำอะไร ทำได้ระดับไหน ไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ที่ ไม่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง นี่มันก็เหมือนร่างกายของเราเนี่ย ถ้าถ้าปกครองจริงๆถ้าทำจริงๆแล้ว ทุกคนรู้จักธรรมะจริงๆนั่นน่ะ การปกครองหรือว่าการอยู่ร่วมกันมันก็จะง่ายขึ้น เพราะทุกฝ่ายก็ล้วนแต่มีหน้าที่ ดูให้ดีนะพวกเราดูให้ดี นะถ้า เราปกครองแผ่นดินหรือว่า นำด้วยธรรมะ เห็นบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน นะ แล้วก็ ทำตามหน้าที่ตามธรรม ทุกอย่างก็สมบูรณ์ โดยเฉพาะประเทศไทยของเรานั้นน่ะ สมบูรณ์ด้วย ด้วยวัฒนธรรมอยู่แล้ว เออคือแต่งตั้งกันมาแล้วก็สืบทอดกันมาอยู่แล้ว เพียงแต่ยังไม่เข้าใจ นะพระเจ้าของเราประทาน นะประทานบทบาทหน้าที่ของผู้นำไว้ดีแล้ว นี่คือลักษณะของ เอ่อการนำเหมือน พ่อ ดูแลลูก นั่นคือการนำที่ดีที่สุด นี่คือปรารถนาให้ลูก นี่มีความสุขความเจริญ ให้เกิดการพัฒนา ดูที่ว่าครอบครัวของเราเนี่ย นะนี่ ถ้า เรา ดูแลลูกของเรา เลี้ยงดูลูกของเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้มีสติปัญญา ลูกของเรายิ่งเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ พ่อเขาภูมิใจดีใจ เนี่ยถ้าทั้งประเทศปกครองเช่นนี้ แม้แต่ผู้ใหญ่บ้าน เห็นลูกบ้านเนี่ยมีพลังสามัคคี ช่วยกันคิดช่วยกันทำ นะลูกบ้านมีสติปัญญา ออกมาพัฒนาสังคมร่วมกัน มีพลังสามัคคีร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ที่มีบทบาทหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านเองก็ต้องดีใจแล้วก็ชื่นใจนี่คือลักษณะของผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีก็เหมือนกับพ่อปกครองลูกดูแลลูกของตัวเอง ก็สูงยก ความสูงยกระดับขึ้นไป ระดับอำเภอระดับจังหวัด ระดับกระทรวงระดับประเทศ เนี่ยก็อยู่ในฐานะที่ อำนาจ ที่จะครอบคลุม มาก ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึง นะอย่างเช่นพระเจ้าแผ่นดินของเราก็ต้องดูแลทั้ง พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศนะนายกรัฐมนตรีก็ดูแล ประชาชนทั้งประเทศอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดูแล บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือว่าตัวเอง คือระดับของผู้นำนี่ จะมองข้ามประโยชน์ส่วนตนทั้งนั้น นะน่าผู้นำที่ดี เนี่ยเหมือนพ่อที่ดูแลลูกนี่ จะมองข้ามประโยชน์ของตัวเองหมด เพราะอะไรเพราะต้องการให้ลูกมีความเจริญรุ่งเรือง เออ ให้ลูกเกิดการพัฒนาให้ลูกพึ่งพาตนเองได้ นั่นแหละเขาเรียกว่านำแบบ แบบพุทธะที่พระเจ้าของเราปรารถนาให้ ให้ประชาชนหรือว่าให้คนทั่วโลกนะเป็นลักษณะเช่นนี้ แม้แต่พระองค์เอง ก็ดูแลสาวก ที่เหมือนดูแลเหมือน เหมือนพ่อกับลูกเหมือนกัน ให้ความทั่วถึงให้ความเสมอภาค ทุกคนมีบทบาท ในการทำงานร่วมกันเสมอ เนี่ยในการปกครองที่ดีก็คืออย่างที่พ่อปกครองลูกนั่นเอง แล้วมันก็หลักเป็นหลักของประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ในการแสดงมีสิทธิ์ในการนำ มีสิทธิ์ในการนำตามความสามารถของตัวเอง ตามหน้าที่ของตัวเอง ตามบทบาทหน้าที่ ที่ได้รับ จาก องค์กรจากชุมชนจากครอบครัว ที่มันมีอยู่แล้ว นี่การนำเช่นนี้ มันจะสมบูรณ์ มันจะมีความแตกต่างจากทุกวันนี้ นะ ซึ่ง นำด้วยอวิชชานำด้วยตัณหา นะมองให้ดีนะ เพราะฉะนั้น ยุคใหม่ มันต้องนำด้วยปัญญา นำด้วย ความมหาเมตตามหากรุณา นี่ มีทศพิธราชธรรมนี่คือผู้นำที่ เหมือนพ่อปกครองลูกนะ เนี่ยความเป็นผู้นำที่สมบูรณ์ต้องเป็นเช่นนี้ นะนั่นแหละยุคศรีวิไลมันก็จะเกิดขึ้น ในประเทศไทยของเราหรือว่าในโลก แต่ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้ก็ยาก ถ้ายังปกครองแบบเดิมเนี่ย มันก็จะมีแต่ความวิบัติ เพราะทั่วโลกแม้แต่ หมู่เทพเทวาเองเขาก็เดือดร้อน แต่ถ้าทำถ้าเรานำ ด้วยมหาเมตตายุคศรีวิไลมันเกิดขึ้น ทั้งสามโลกก็จะมีความปลอดภัยขึ้นสงครามก็จะไม่เกิดขึ้น นะภัยวิบัติทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้น นะก็ฝากให้พวกเราพิจารณา แล้วก็เลือกผู้นำที่ดี ที่สมควรแก่เหตุปัจจัย ตามที่ ได้บอกพวกเรา ได้ ให้ แนะนำพวกเรานิดหน่อยนะก็สมควรแก่เวลานะ